วางศิลาฤกษ์ทำอุโบสถก็แต่จังมาเห็นบ่ท่านได้เห็นพ่อเทือดอกค่ะเพราะแต่เห็นนี่
อืม อืม
ตับเก้า
ขนาดอาจารย์อยู่ที่วัดอาจารย์ยังไม่เห็นเลย
อือฮึ
ไม่รู้ เลข2นั่นน่ะ28
บ่นี่มันสิเป็นเลขสองข้าง
อือฮึ
บางคนก็มองเห็นเป็น282
หน้าเลย นี่สอง
228 928ล่ะ
นี่นะอันนี้เขาเขียนไว้แล้วใช่ไหม
มี 3 ปีเด้อค่ะมี3ปีเด้อเจ้านี่กับปีหนึ่งต้นน่ะกับ2ปี
พอตัวต่างหาก
อ๋อ
แต่ฉันเนี่ยไปฉันว่า
เป็นเลขอย่าง
286เอ้ย2 228 จ้า
228 ตีเป็นเลข228
ค่ะ
ข่อยก็ว่ากล้วยกับเก้าปี2 ปี2 ปีเขาก็ตีเป็น 8 82ล่ะเนาะ2
อืม อือฮึ
ปี
<laughs> ตีเอาเองเด้อค่ะพี่น้อง
เตียวเองเนาะ
<laughs> จ้าตัวนี้แล้วแต่ว่าวาสนาดวงไผดวงเนาะแล้วแต่สิตีถึก
ความ อืม
จ้า
ครับผม
จ้า
สวัสดีครับญาติธรรมสนมนิวาไรตี้ทุกท่านทุกคนที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่นะครับเป็นคลิป นี้นะครับจะพาไปที่วัดบ้านสำโรงนะครับหมู่ที่9ตำบลสนมอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์ซึ่งหลังจากที่ ชาวบ้านและก็ทางวัดได้วางศิลาฤกษ์เพื่อที่จะสร้างอุโบสถอยู่ๆก็ไปเห็น กล้วยที่ออกมา2 ปีชาวบ้านเชื่อว่าน่าจะให้โชคเดี๋ยวไปดูบรรยากาศ ของชาวบ้านที่ไปเจอกล้วยมี2หวีนะครับ2หวี กล้วยออกมา2 ปลีนะครับ บางคนก็เพิ่งเคยเจอเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันครับ
คอยว่ากล้วยกับเก้า
สวัสดีครับญาติธรรมสนมนิวาไรตี้ทุกท่านทุกคนนะครับ
คอยว่ากล้วยกับเก้าไปนี่ก็
หลังจากที่
ต้นน่ะก็ปีเป็น
ที่
2 ปี
วัดอะไรนะ
วัดสำโรงพัฒนา
วัดสำโรงพัน
วัดสำโรง
ราม เขามาวางศิลาฤกษ์ทำโบสถ์จึงได้มาเห็น
พัฒนารามนะครับ
หน่วยใหญ่มีกี่ลูกล่ะ
ให้ค่อยเห็ดหยังกัน
เขามาวางศิลาฤกษ์อันนั้น
อ๋อ
เขา วางศิลาฤกษ์ทำอุโบสถก็แต่จังมาเห็นบ่ท่านได้เห็นพ่อเทือดอกค่ะเพราะแต่เห็นนี่
อืม อ๋อเขาเห็นไปก่อนนานนั้นแล้ว
บ่เห็นเลยค่ะ
เพิ่งจะเห็นวันนี้นี่แหละค่ะ
อ๋อ
เพิ่งจะเห็นวันนี้
กล้วยตับเก้า
ขนาดอาจารย์อยู่ที่วัดอาจารย์ยังไม่เห็นเลย
อือฮึ
ไม่รู้ว่ามีปีกล้วยอย่างนี้
ตัวไหนจะเห็นตัวไหน
เลข2นั่นน่ะ28
บ่นี่มันสิเป็นเลขสองข้าง
อือฮึ
บางคนก็มองเห็นเป็น282
หน้าเลย นี่สอง
228 928ล่ะ
เขาเขียนไว้ก่อนหน้านั้นหรือเปล่า
ไม่
ไม่รู้ไม่มีคนรู้เลย
หรือไม่มีใคร
ไม่มีใครมาเขียนหรอก
มาเห็น วัดทุกวันก็ไม่เห็นเลย
นี่นะอันนี้เขาเขียนไว้แล้วใช่ไหม
มี 3 ปีเด้อค่ะมี3ปีเด้อเจ้านี่กับปีหนึ่งต้นน่ะกับ2ปี
พอตัวต่างหาก
อ๋อ นี่ฮะ
จะมีอยู่2ต้นเรียงกัน
สองต้น ต้นหนึ่งมีปีเดียวใช่ไหม
ใช่ต้นหนึ่งมีปีเดียวแต่ต้นนี้จะมี2ป
อ๋อ
ี
ทำไม
ไอ้ตีไปเลขยังบ้าเนี่ย
ฮะ
เขาเขียนมาให้เรียบร้อยแล้วเนาะเนี่ย
เฮ้ยขายหน่วยใหญ่นั่นแม่ถวยเขียวๆ
สอง อันนี้ก็
ถ่ายเอาให้มันหมดเครือเลยนั่น
นั่นมีหน่วยนั่น
สองสองยังเนี่ย
28
สอง
28 282
สอง อันหยังวะ
282ไม่
อันแนมเห็นเป็นจังไหน
มันจะมีเลขสองอยู่ข้างหน้านั้นไงนั่นไงอีกหนึ่ง282
298
298 มันเหมือนเลข
โอ้ย
2208 อันนี้เขาเขียนไว้ให้
เบิ่งเอาเด้อพี่น้องตาดี
แต่มันแปลกอยู่
บ่เคยพอเด้อเว้ย
บ่เคยพอบ่
บ่เคย
ยังพอแต่เคยพอนะ
จ้าเพิ่งเคยพอนี่แหละค่ะตั้งแต่เกิดมาเป็นมนุษย์โลกค่ะเพิ่งเคยพอสองกล้วยเครือหนึ่งมี2
เพิ่งจะเคยพอเคยเห็น
ปีค่ะ
บ่2 ปี
จ้า ค่ะ
อันปีนี่เป็นปีหยัง ปีมันแม่นปีเดือนปีหยังหรอกเนาะ
อ๋อปี
ปลี
โอ้ย
เอาเห็น
คงจะเป็นโชคดีแหละเนาะค่ะเนาะ
โชคดีเนาะ
ค่ะโชคดี วันนี้ก็วันดีด้วยมาเป็นวันวางศิลาฤกษ์ทำอุโบสถค่ะ
อ่าฮะ เห็นเลขหยังไงเนี่ยเอา
แต่ฉันเนี่ยไปฉันว่า
เป็นเลขหยัง
286เอ้ย2 228
228 ตีเป็นเลข228
จ้า ค่ะเพราะว่ากล้วย2 ปี
กล้วย2 ปี
ปีก็เป็น 8 2
เปลี่ยน
บัดนี้
ปีก็เป็น28ค่ะ
อาเตปีนั่นเหรอบ่เอาไอ้หน่วยมันนำแน่บ่น่ะ
จ้าโอเค ค่ะ
บ่นับหน่วยอันบ่
นับหน่วยนำบ่หน่วย
หน่วย
<laughs> หน่วยมีหาหน่วยเด้อค่ะเด้อหน่วย
นับเบิ่งแล้ว ไหน
มีหาหน่วยเด้อค่ะ
มีหาหน่วยบ่
มีหาหน่วย
จ้า
อ๋อมี
หน่วยมันมี
ก็ต้อง
หาหน่วย
หา
528เนาะ
528ก็ได้
โอเค528
อ๋อ
ลิง
ชัวร์เลย
มันมีหาหน่วยเนาะ
จ้า528กับ2 ปี
เดี๋ยว อันนี้ก็ไปตีความเอาเองนะครับว่า กล้วยที่เห็นนั้นเป็นตัวเลขอะไรแต่กล้วยเนี่ยมีคนเขียนไว้บอกแล้วนะครับว่า298หรือ208ประมาณนี้แต่ว่าหลายคนก็ ตีตัวเลขไม่เหมือนกันนะครับท่านผู้ชม ตีเป็นตัวเลขอะไรคอมเมนต์ด้านล่าง ให้ทราบด้วยนะครับว่าท่านตีเป็นเลขอะไรนะครับเผื่อ บางคนจะได้มีโชคมีลาภด้วยขึ้นอยู่ความเชื่อนะครับไปชมกันต่อครับ
ถึงหมด <laughs> 1 2 3 4 5แมนอยู่ค่ะมีหาหน่วย
อ๋อนี่นะ
จ้ามีหาหน่วยแล้วก็2
นี่ 5หน่วย
ปี
5ลูก
5 ลูก
5ลูก2ปี เนี่ย
528
มี5ลูก2 ปี
5 ลูก 2 ปี พี่มาบอกเพื่อนนี่เลย
ฮะ
ข่อยก็ว่า928แล้วกล้วยกับเก้า
อ้าว928
ข่อยก็ว่ากล้วยกับเก้าปี2ปี2ปีเขาก็ตีเป็น8 82ล่ะเนาะ2ปี
82
82 982โอเค
9 982
ฉันว่าหาหน่วย
โอเค
ฉันว่ากล้วยมีหา
982เอา
982นั่นแหละ
หน่วย
9หาหน่วย
กล้วยหาหน่วยบัดนี้ก็มี 2 ปี
กล้วยหาหน่วย ครับ
528
เออ
โอเคโอเคโอเค528
528 528โอเค
จ้า
ก็ให้มันมาในเด้อสิมาสร้างซอยเพิ่นให้มันแล้วเนาะ
จะมา
จ้ะ
สร้างไว้หยัง
สร้างโ
สร้าง
ปฏิสร้างโบสถ์มองตรงนี้
บสถ์ ค่ะเพิ่นจะสร้างโบสถ์ จะได้กับผู้ใดอยากมีจิตศรัทธาก็เชิญมารวมด้วยค่ะ <laughs> รวมทำบุญนำกันค่ะ
เพื่อถูกได้เนาะนี่เนาะ
จ้าถู
บ่มีไผเห็นแม่นติ
บ่ค่ะเพิ่งเห็นนี่แหละค่ะ
บ่ทันมีเห็นพ่อเทื่อกับเพิ่งมาเห็นมื้อนี้
เพิ่งมาเห็นมือนี้แหละเพิ่งเห็นมือนี้
อ่าฮะ
ขนาดหลวงพ่อแล้วอยู่ประจำวัดแล้วยังบ่เห็นเลย
เห็น
ค่ะ
แล้วก็กวาดแล้วก็ทำความสะอาดอยู่
ก็ทำความสะอาดอยู่นี่เบิดมือเบิดเนาะ
บ่ได้แน่บ่ได้สังเกตเนาะ
เนาะ
ก็แต่ผู้ใหญ่เพิ่นยังว่าเพิ่นสิกำลังสิไปหักปีเพิ่นน่ะสิให้ลูกมันใหญ่เพิ่นไปยังไปเห็นอ๋อคือมี2ปีเพิ่นน่ะ
อืม
ค่ะ
เคยมีบ่พระอาจารย์มันเคยมีบ่นี่
ไอ้มันก็พอดีกับมีงานที่อันนี้
งานมงคล
จ้ามันก็
วางศิลาฤกษ์หรือว่าหยัง
จ้าวางศิลาฤกษ์
เป็นพอดีเลย
จ้ามันก็พอดีเลยปะก็มาเรื่อยๆก็พากันย่างนั่นย่างนี่อยู่ได้บ่แม่นบ่ย่างได้ค่ะแต่ว่าบ่เคยสังเกตว่า คือมันมี ตัวนี้ก็บ่เคยสังเกตว่ามันมีจังซี่เนาะ
มื้อนี้วันที่22นำเนาะ
จ้าเนาะ22เนาะแม่เนาะ
มื้อนี้วันที่22ก็มี2ปี
มันมี2ปี <laughs> ตีเอาเองเด้อค่ะพี่น้อง
เตียวเองเนาะ
<laughs> จ้าตัวนี้แล้วแต่ว่าวาสนาดวงไผดวงเนาะแล้วแต่สิตีถือ จ้า
ครับผม
จ้า
อ่ะวาสนาบุญใครบุญมันเนาะ
จ้า
อันนี้1ปี1ปีมีปีเดียวนะครับ อีกข้างๆก็มี2ปีบอกชาวบ้านบอกมี5ลูกนับเอาครับ1 2 3 4 5พอดี แล้วแต่จะตีกันนะครับ นี่ฮะโอ้ อันนี้ พระก็ไม่เคยเห็นโยมก็ไม่เห็นนะฮะเมื่อเช้าเพิ่งเห็นทำพิธีเสร็จวางศิลาฤกษ์เสร็จ ก็มาเจอ ก็แล้วแต่ใครจะตีนะ เรื่องราวที่เมื่อชมสักครู่นี้ครับเป็นเรื่องราวของความเชื่อนะครับของชาวบ้านและก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนสนมนิววาไรตี้ด้วยนะครับก็ไปแปลกันเอาเองนะครับสำหรับคลิปนี้คงไว้ แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ